สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับสำหรับวันนี้นะฮะเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะฮะผมได้นำเหรียญของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองมาได้ชมกันนะครับ ครับที่เห็นตรงนี้นะฮะคือเป็นกล่องเดิมของหลวงปู่ทิมนะครับ นี่นะฮะ เป็นกล่องกำมะหยี่อย่างดีนะครับ ก็เหรียญนี้เพิ่งได้มานะครับ นี่นะฮะก็จะเป็นกล่องกำมะหยี่สีแดงนะครับ นี่นะฮะก็ ถ้าเห็นตรงนี้นะคือเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับ ส่วน ในกล่องนี้นะก็จะระบุไว้นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะจะเป็นเหรียญรุ่นเสาห้านะฮะ รุ่นบรรจุหัวใจนะครับ แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูเหรียญกันที่ฝานะครับ ครับสำหรับเหรียญนี้นะฮะก็เป็นเหรียญที่ เพิ่งได้มานะครับ ได้มาไม่นานนี้นะครับ ครับที่เห็นตรงนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญ พิมพ์เสมานะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะฮะก็จะเป็นเหรียญรุ่น เป็นรุ่นเสาห้านะฮะรุ่นบรรจุหัวใจ หลวงปู่ทิมองค์ใหญ่นะครับที่ทางวัดสร้างประดิษฐานอยู่บริเวณหน้าวัดนะครับ สำหรับคนที่ไปเที่ยวที่วัดนะฮะก็คงจะเห็นนะครับ องค์ขนาดใหญ่อยู่ด้านหน้าวัดนะครับ ครับนี่นะฮะสำหรับเหรียญนี้นะฮะก็จะเป็นเหรียญ ออกในช่วงนั้นนะฮะเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ เพื่อนำเงิน ไปเป็น ส่วนใน ใช้งาน เกี่ยวกับหล่อพระนะครับ นี่นะฮะ ก็คนที่ไปนะฮะศรัทธานะครับก็ สามารถเช่าซื้อหาเหรียญแบบนี้ได้เลยนะฮะที่วัดนะครับ ก็ยังพอมีให้เห็นนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะฮะเป็นเหรียญรุ่นเสาห้าบรรจุหัวใจ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับเป็นพระองค์ใหญ่นะครับ ก็จะเป็นพิมพ์ใบเสมานะครับ ก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับเหรียญนี้นะครับ ก็ค่อนข้างจะสวยงามทีเดียวนะครับ ออกเมื่อพ.ศ. 2557 นะครับ ผ่านมา2 ปี 3 ปีนะครับ อันนี้นะฮะ สำหรับด้านหน้านี้นะเหรียญสำหรับเหรียญนี้นะจะมีรหัสเหรียญนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะครับไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะครับคงจะเห็นนะครับ รหัสเหรียญว่าเป็นเหรียญที่758นะครับ นี่นะฮะจะเป็นมีรหัสเหรียญนะครับ ก็ค่อนข้างจะสวยงามทีเดียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระรุ่นใหม่นะครับที่ค่อนข้างจะสวยนะครับ ครับสำหรับเหรียญนี้นะเป็นเหรียญแท้นะครับ จะมีรหัสเหรียญนะครับ แต่สำหรับรุ่นนี้นะฮะก็จะไม่มีโค้ดนะครับ นี่นะครับ แต่จะมีรหัสเหรียญโดย ใช้ยิงด้วยเลเซอร์แทนนะครับ785นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ครับบริเวณด้านหลังนี้นะฮะก็ จะเป็นยันของหลวงปู่ทิมนะครับ แล้วก็จะมีบอกรุ่นนะครับ เป็นรุ่นเสาห้านะครับ รุ่นเสาห้าบรรจุหัวใจนะครับ หลวงปู่ทิมองค์ใหญ่นะครับ วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับ ระบุ15 มิถุนายน 2557 นะครับนี่นะฮะ ก็เป็นรายละเอียดของเหรียญนะครับ ครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะฮะก็จะออกมา หลายรูปแบบนะครับ ส่วนใหญ่ที่เห็นนะก็จะเป็นเหรียญลงยานะครับ ก็ ลงยาหลายสีนะครับ มีทั้งเหลืองมีทั้งแดงนะครับ ก็คือไปตามยุคตามสมัยนะครับ พระรุ่นใหม่ๆจากพระเกจิดังๆใหม่ๆนะฮะก็จะ ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญลงยานะครับ เหรียญลงยานี่นะก็แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ที่เอามาให้ดูวันนี้นะก็จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ รายละเอียดก็คมชัดนะครับสำหรับเหรียญนี้นะฮะ ก็จะเป็นเหรียญไม่หนามากนะครับ พอประมาณเหมือนกันนะครับ นะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ หลวงปู่ทิมนะฮะก็จะเป็นพระเกจิที่ มีชื่อเสียงทางภาคตะวันออกบ้านเรานะครับ อันนี้นะฮะ คนภาคตะวันออกนี่นะฮะก็ส่วนใหญ่ก็จะ เลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่เยอะนะครับ นี่นะครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบหรือสนใจเหรียญหลวงปู่ทิมแบบนี้นะครับก็ สามารถเข้าไปดูที่วัดได้เลยนะฮะก็ยังพอมีให้เห็นนะครับ นี่นะครับ รายละเอียดด้านหลังนี่ก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ครับสำหรับคนที่ชื่นชอบหรือสนใจนี้ก็ เราไปหาดูนะครับ ก็ยังสามารถหาได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะผมขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เข้าไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็สวัสดีครับ